สวัสดีค่ะ พบกับ Marine Tarot กันอีกแล้วค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทำนายกันเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินของชาวราศีมีนค่ะ ว่าในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ บรรยากาศของการเรื่องการงานการเงินของชาวราศีมีนจะเป็นอย่างไรนะคะ ชาวราศีมีนนะคะก็คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ ยี่สิบ มีนาคมนะคะ ค่ะ การทำนายนะเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ เราจะแบ่งออกเป็น สาม ช่วงนะคะ ช่วงแรกจะเป็นคำทำนายสำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะ ช่วงที่สองเป็นคำทำนายสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าทำอาชีพอิสระนะคะ แล้วก็ช่วงสุดท้ายจะเป็นคำทำนายสำหรับคนที่ว่างงานอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากคนทำงานประจำเลยนะคะ ว่าบรรยากาศการงานในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรค่ะ คนที่ทำงานประจำนะคะ เดือนนี้ได้ไพ่ อัศวินถือเหรียญนะคะ ตามมาด้วยไพ่ The Hermit ค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยไพ่ The Tower นะคะ เดือนนี้นะ คนที่เข้ามามีอิทธิพลกับคุณเกี่ยวกับเรื่องการงานนะ ชาวราศีมีนที่ทำงานประจำนะคะ ก็คือคนที่เป็นชาวธาตุดินนะคะ ลักษณะเขาอาจจะดูนิ่งๆนะคะ ค่ะ ชาวธาตุดินก็คือคนที่เกิดในราศี มังกรนะคะ ราศีพฤษภแล้วก็ราศีกันนะคะ ค่ะ การงานเดือนนี้ไม่ไม่ก้าวหน้าเท่าที่ควรนะ อะไรที่คิดไว้ไม่ มันไม่ค่อยขยับเขยื้อนเท่าไหร่นะคะ ค่อนข้างที่จะนิ่ง อาจจะเป็นด้วยบรรยากาศสถานการณ์ปัจจุบันด้วยแหละเนาะ มันทำให้จะขยับทำอะไรก็ค่อนข้างยากนะคะ ก็เลยแบบค่อนข้างที่จะเฉยๆอ่ะ ไม่ค่อยมีอะไรคืบหน้าเท่าที่ควรนะคะ ค่ะ เดือนนี้นะ ต้องใช้สติในการทำงานอย่างมากนะคะ บางครั้งมีเรื่องที่ไม่คาดคิดเข้ามานะ มีข่าวที่ค่อนข้างที่จะช็อกในความรู้สึกนะคะ อาจจะมีแบบ อะไรที่ทำให้คุณแบบค่อนข้างรับลำบากนะ มีเรื่องแบบเนี้ยเข้ามาด้วยไม่ค่อยสบายใจนะคะ แต่ชาวราศีมีนค่อนข้างดีค่ะ เดือนนี้นะ ถึงแม้ว่าจะมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเข้ามานะ มีข่าวที่ไม่สู้ดีเข้ามา มีเหตุการณ์ที่ไม่ค่อยจะดีเข้ามานะ แต่ว่าชาวราศีมีนนะคะ สามารถที่จะ เหมือนนิ่งสงบนะ แล้วก็สู้ด้วยความนิ่งความสงบนะคะ ซึ่งก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ขออนุญาตเปิดไพ่เพิ่มว่าข่าวที่ ที่ค่อนข้างไม่ค่อยดีเนี่ย เรื่องที่มันทำให้คุณช็อกเนี่ยในความรู้สึกเนี่ยมันคือเรื่องอะไรนะคะ คุณได้ไพ่ สองไม้เท้านะคะ เป็นเกี่ยวกับความก้าวหน้าหรือความคาดหวังตำแหน่งใหม่อะไรแบบนี้นะ ที่ที่คิดว่าจะได้นะ แต่กลายเป็นว่าไม่ได้ หรือว่าโปรเจกต์ที่ทำไว้อะค่ะ มันไม่สามารถไปต่อได้นะคะ อาจจะต้องมีการระงับโปรเจกต์นะคะ หรือว่างานที่คิดว่าเออจะขยับขยายนะคะ มันไม่เป็นไปตามที่คิดนะคะ ค่ะ ยังไงก็ อดทนนะคะ เราให้สถานการณ์ผ่านพ้นจากช่วงนี้อาจจะมีอะไรดีๆขึ้นนะคะ เดือนนี้ก็อดทนไปก่อนนะ ค่ะ จบคำทำนายสำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวอาชีพอิสระหรือว่าฟรีแลนซ์นะคะ เดือนนี้เป็นอย่างไรค่ะ เดือนนี้ได้ไพ่สองเหรียญนะคะ ตามมาด้วยไพ่สี่ดาบค่ะ แล้วก็ไพ่ Strength นะคะ เดือนนี้นะ สถานการณ์นะคะ ยังเป็นอะไรที่คุณต้องประคับประคองนะ คุณวิ่งหลายทางนะ ทำอย่างนู้นแล้วก็อย่างนี้ หรือว่างานที่เสนอไปลูกค้าอาจจะแบบจุกจิกนะคะ มีเจอลูกค้าที่จุกจิกแก้งานค่ะ ส่งไปแล้วก็ไม่ผ่านนะคะ แก้กลับไปกลับมาแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ หรือใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะต้องหมุนเงินหนักๆเลยเดือนนี้นะคะ หมุนแล้วก็แบบ พยายามที่จะประคับประคองให้อยู่ไปได้ค่ะ เดือนนี้กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญนะ คุณมีความเข้มแข็งอะ ไม่ ไม่ท้อ แต่ว่ามันก็ เหนื่อยเหมือนกันเนาะ อยากพักนะคะ ใจรู้สึกว่าอยากจะพัก อยากจะหยุดอะ อะไรที่คิดว่าจะทำจะขยับไม่ขยับแล้วนะเดือนเนี้ย แต่ว่ากำลังใจก็ยังดีอยู่นะคะสำหรับชาวราศีมีนที่ทำงานประจำ ขอขอโทษค่ะทำธุรกิจส่วนตัวนะคะหรือว่าทำอาชีพอิสระนะคะคือเดือนนี้ถึงแม้ว่าสถานการณ์อาจจะไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่เนาะมันจะต้องวุ่นวายสักนิดนึงอะเพราะว่าต้องหมุนเงินงานก็แก้เยอะอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าคุณก็ยังมีกำลังใจยังสู้อยู่นะคะขอให้ผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปให้ได้นะคะอดทนนะคะค่ะจบคำทำนายสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าอาชีพอิสระนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อคนที่ว่างงานนะคะรองานอยู่เดือนนี้เป็นอย่างไรค่ะ คนที่รองานนะ เดือนนี้ได้ไพ่สามเหรียญค่ะ ตามมาด้วยไพ่ห้าดาบนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยไพ่หนึ่งไม้เท้าค่ะ เดือนนี้นะเหมือนคุณกำลังเริ่มโปรเจกต์อะไรสักอย่างอะค่ะมีทีมนะคะที่มันดูเหมือนจะดีเลยนะโครงการเนี่ยนะคุณเริ่มทำแล้วด้วยนะซึ่งมีความหวังว่าในอนาคตข้างหน้ามันจะค่อนข้างที่จะดีแต่ว่า มีมีความรู้สึกในใจลึกๆเหมือนกันนะคนที่ว่างงานเนี่ยตอนนี้นะกำลังเริ่มอะทุกสิ่งทุกอย่างกำลังเริ่ม แต่เหมือนจะสู้อยู่คนเดียวอะในความรู้สึกว่าทำอะไรก็ตาม เหมือนสู้อยู่คนเดียวไม่ค่อยแบบไม่ค่อยมีใครที่จะสนใจ กับสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่สักเท่าไหร่นะถึงแม้จะแบบคุณพยายามที่จะไปลงทุนหรือว่ามีที่ปรึกษาแหละแต่ว่า สุดท้ายคุณก็รู้สึกโดดเดี่ยวนะคะชาวราศีมีนยังไงก็ขอให้สู้นะคะเพราะว่าอะไรที่เริ่มต้นใหม่ตอนนี้อาจจะยังไม่เห็นผลแต่ในอนาคตข้างหน้าอาจจะดีนะคะ ยังไงก็ขอให้สู้ค่ะให้ผ่านสถานการณ์ช่วงนี้ไปให้ได้นะคะ จบคำทำนายเกี่ยวกับเรื่องการงานเดี๋ยวเรามาดูกันต่อการเงินเดือนนี้เป็นอย่างไรค่ะ มีไพ่ Wheel of Fortune นะคะ ไพ่สามไม้เท้าค่ะ ตามมาด้วยไพ่แปดไม้เท้านะคะ เดือนนี้นะ มีไพ่ Wheel of Fortune ขึ้นนะคะ เป็นกงล้อแห่งโชคชะตาเนาะ ก็คือว่าใครที่แบบสถานการณ์ที่ผ่านมาไม่ค่อยดีนะ เดือนนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงมีอะไรขยับเข้ามานะ แล้วก็ถ้าใครที่แบบว่าที่ผ่านมาคุณไม่ได้มีปัญหานะ ก็ระวังนะคะ ระมัดระวัง เพราะมันจะมีความเปลี่ยนแปลงกระทันหันเนาะ เพราะไพ่ใบเนี้ยก็คือว่าเป็นไพ่ที่แบบเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันแบบสิ้นเชิงอะไรแบบนี้นะคะ ค่ะ งานที่เงินที่รอนะ เงินที่รอยังรอ ยังรออยู่นะ มีความหวังอะค่ะ เห็นความหวัง แต่ว่าก็ยัง ยังไม่ได้เข้ามาแบบ แบบจริงๆอะ เพียงแต่ว่าเป็นสิ่งที่คุณก็คาดหวังว่าคุณจะได้เนาะ แล้วก็ระวังรายจ่ายที่เข้ามาแบบกระทันหันนะคะ อาจจะแบบยังไม่ทันตั้งตัวอะไรแบบเนี้ยนะ อาจจะมีเรื่องให้จ่ายเข้ามา หรือบางคนอาจจะได้แบบ อาจจะได้มาจากงานที่มาเข้ามาแบบด่วนๆอะไรแบบเนี้ย เป็นงานด่วนๆ มีเงินเข้ามาแบบไม่คาดคิดเหมือนกันนะ ก็เป็นได้ทั้งสองอย่างนะคะ ค่ะ จบคำทำนายเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินนะคะ ของชาวราศีมีนในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Marine Tarot ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อๆไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ